สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่ในช่วงเวลาที่ 2 ของคืนวันอังคารนะครับต่อจากคู่นิวคาสเซิลเตะในเวลา 2:15 นาทีเวสต์แฮมวันนี้เปิดลอนดอนสเตเดียมเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยสกอร์1-1นะครับโดยสเปอร์ออกนำเร็วด้วยในเกมวันนี้นะครับจากเบรนนานจอห์นสันแต่เวสต์แฮมมาตีเสมอได้จากเคิร์สซูมานะครับขึ้นมงในจังหวะเตะมุมนะครับของชอบพวกเขาเลยส่วนครึ่งหลังเนี่ยทำอะไรเพิ่มเติมกันไม่ได้นะครับทำให้จบไปด้วยการแบ่งแต้มนะครับในวันนี้ก็รายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไม่รอช้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ11ตัวจริงวันนี้ฝั่งเวสต์แฮมมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูลูคัสฟาเบียนสกี้หลัง 4 คนมีเคิร์สซูมาจับคู่คอนสแตนตินอสมาร์โรปานอสแบ็กซ้ายเอเมอร์สันพาเมรี่แบ็กขวาวาดิเมียร์ซูฟาวกองกลาง3คนมีโทมัสซูเชกจับคู่เจมส์วัตเพลากองกลางตัวรุกลูคัสปาเกต้าปีกซ้ายโมฮัมเหม็ดคูดุสปีกขวาจารอดโบเว่นส่วนศูนย์หน้าตัวเป้ามิเชลอันโตนิโอนะครับถือว่าเปลี่ยนทีมตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับคือประตูอัลฟองเซ่ อาเรโอล่านะครับมีปัญหาการบาดเจ็บจากเกมที่แล้วก็ใช้ผู้รักษาประตูมือ2นะครับลูคัสฟาเบนสกี้ลงสนามแทนในเกมวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันผู้รักษาประตูจูลิโมวิคคาริโอกหลัง4คนมีมิกกี้ฟันเดอร์เฟนจับคู่คริสเตียนโรเมโรแบ็กซ้ายเดสตินีอุโดกี้แบ็กขวาเปโดปอโรกองกลาง3คนนะครับมีโรดิโกเบนทานกูจับคู่อีฟบิซูมากองกลางตัวรุกเจมส์แมดิสันปีกซ้ายติโมแวนเนอร์ปีกขวาเบรนนานจอห์นสันส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าซอนเฮงมินนะครับสเปอร์มีการเปลี่ยนแปลง3ตำแหน่งนะครับ จากเกมนัดล่าสุดที่พลิกแซงลูตันทาวมา 2-1 นะครับวันนี้เนี่ยได้มิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับถือว่าฟิตกลับมาเป็นตัวจริงครั้งหนึ่งคนดอน drop ไปเป็นราดูดรากูซินนะครับที่ซึ่งซื้อมาใหม่ส่วนอีก2ตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นเบนทันคูนะครับกับเบนนานจอห์นสันที่ได้ลงสนามแทนปาฟซากับทางเดยันครูเซฟสกี้ก็จะเป็นเรื่องของฟอร์มแล้วก็เรื่องของสภาพความสดนะครับเนื่องจากมีสุดสัปดาห์แล้วก็กลางสัปดาห์แบบนี้ทางพอสเตโคกลูก็มีการหมุนทีมบ้างนะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างตามคาดนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์มาครองบอลบุกใส่ทางเวสต์แฮมตามหน้าเสือที่ควรจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยไม่ว่าจะเจอทีมอะไรก็ตามในบ้านนอกบ้านเขาจะเล่นเกมรับอยู่แล้วแล้วไปหวังพึ่งพวกตัวเร็วๆอย่างโบเว่นคูดุสอะไรเงี้ยในการสวนกลับนะครับหรือว่าอันโตนิโอเนี่ยเอาไปไถในแดนหน้าใช้ความแข็งแกร่งสู้อะไรแบบนี้นะครับแต่ฝ่ายที่เข้าสู่เกมได้เร็วกว่านี้เป็นทางสเปอร์นะครับที่ถือว่าฉวยโอกาสสมาธิเวสต์แฮมเกมรับเนี่ยที่ยังไม่ดีในช่วงต้นเนี่ยมานำได้นะครับจากเบนทานคูบอลไหลมาตามทางเลยนะครับออกซ้ายให้กับติโมแวนเนอร์นะครับได้เลี้ยงจี้ก่อนที่จะปาดเข้าในเบรนทานจอห์นสันนะครับเป็นคนที่ยิงจังหวะตรงนี้เข้าไปสเปอร์ออกนำไป1-0แล้วเกมหลังนั้นเนี่ยเวสต์แฮมต้องใช้อยู่ประมาณช่วง15นาทีเลยก็ว่าได้นะครับที่เขากว่าจะกลับมาสวนกลับได้ดีครั้งหนึ่งนะครับซึ่งพอทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยสวนกลับได้ดีครั้งหนึ่งนะครับก็นำไปสู่ลูกเตะมุมที่พวกเขามักจะใช้เล่นงานคู่ต่อสู้ได้นะครับเป็นอาวุธหลักพวกเขาเลยลูกกลางอากาศอะไรแบบนี้ ก็สเปอร์เนี่ยจุดอ่อนพวกเขาก็จะเป็นเรื่องลูกกลางอากาศด้วยนะครับที่ปีนี้เนี่ยถือว่าจะเสียเตะมุมค่อนข้างเยอะซึ่งมาโดนจริงนะครับในนาที19โบเว่นเตะนะครับจังหวะนี้เข้ามาแล้วเคิร์สซูมาที่เติมขึ้นมาโขกเนี่ยถือว่าโล่งๆไม่มีตัวประกบเลยนะครับสเปอร์ไปหลงกันเองเลยในตรงนี้แล้วก็ถือว่าโขกตรงนี้อาจจะบอกว่าไม่ดีด้วยก็ได้นะครับเพราะบอลเนี่ยไปโดนหลังของซูมาแต่กลายเป็นว่าบอลเนี่ยมันเหมือนมีแม่เหล็กนะครับไม่เข้าไปในประตูเลยก็ถือว่าอาจจะท่าแปลกๆหน่อยก็แต่ก็โอเคนะครับสำหรับซูมาเป็นประตูไปตีเสมอเป็น1-1แล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ย ดูจะเป็นเกมที่ต้องบอกว่า สูสีกันพอสมควรเลยนะครับบอลเนี่ยเปิดครองบอลจริงแต่เวสต์แฮมเนี่ยโอกาสจบสกอร์มีมากกว่านะครับแต่ถ้าเอาที่เข้ากรอบจริงๆได้ลุ้นเนี่ยถือว่ามีค่อนข้างน้อยเลยในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับจะเป็นการยิงเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาซะมากกว่าเป็นว่าจบครึ่งแรกไปเนี่ยจบด้วยการเสมอด้วยสกอร์ 1-1 นะครับอีกสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเวสต์แฮมเนี่ยพอได้เตะมุมตรงนี้เป็นครั้งแรกแล้วนะครับก็หลังนั้นเนี่ยเตะมุมตามมารัวๆเลยนะครับแต่ยังจังหวะอื่นๆเนี่ยไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นประตูได้นะครับทำให้จบที่ 1-1 ไปก่อน ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเปิดครึ่งมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเทไปทางเวสต์แฮมเลยนะครับเพราะลงมาแล้วดูจะเริ่มเกมได้ดีกว่าแล้วก็โอกาสพวกเขาเนี่ยมารัวๆด้วยนะครับโอกาสที่จะเป็นลูก2เนี่ยมีมากกว่าทางฝั่งสเปอร์พอสมควรเลยโดยเฉพาะอันโตนิโอนะครับที่โอกาสจะมากกว่าเพื่อนแต่ก็ต้องบอกว่าความคมของเขาเนี่ยก็ยิงได้ไม่ค่อยประนีประนอมดีเท่าที่ควรนะครับอีกสิ่งก็ต้องชมวิคาริโอด้วยที่ออกแรงเซฟไปถึงประมาณ 2-3 ครั้งเลยนะครับในช่วงเริ่มครึ่งหลังมาพอพ้นช่วงอันตรายไปแล้วเนี่ยก็เกมกลับมาเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนะครับดูจะเร่งด้วยกันไม่ ดูเร่งไม่ขึ้นด้วยกันทั้งคู่นะครับเนื่องจากเป็นเกมกลางสัปดาห์ด้วยก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ในช่วงท้ายๆเนี่ยดูจะกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้เนี่ยก็จะมาแลกกันในช่วงท้ายตรงนี้แต่จนและจนรอดเนี่ยก็ไม่สามารถมีสกอร์เกิดขึ้นเพิ่มเติมได้สำหรับทั้ง2ทีมนะครับก็เป็นว่าจบด้วยการแบ่งแต้มกันไปด้วยสกอร์ 1-1 นะครับก็สรุปสิ่งที่เห็นได้จบเกมวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ทางฝั่งท็อตแนมเนี่ยถือว่าเกมรุกอะไรเนี่ยมันดูจะไม่เหมือนกับในช่วงต้นฤดูกาลเลยก็ว่าได้นะครับถือว่า มันดูฝืดๆยังไงชอบกลนะครับในช่วงเวลาแบบนี้ก็ถ้าเรามาลงในรายละเอียด11ตัวจริงกันเลยก็ได้นะครับในวันนี้ก็ประตูวิคาริโอเนี่ยถือว่าตามฟอร์มนะครับมีเซฟที่ควรทำได้ก็ทำได้อย่างเงี้ยนะครับตัดกลางอากาศก็อาจจะโอเคนะครับเตะมุมเนี่ยอาจจะมีจังหวะนัวๆเยอะหน่อยแต่ในภาพรวมผมว่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้ไปส่วนหลัง4คนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่โอเคก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเจอลูกบอมอะไรเงี้ยซะเยอะเลยแล้วก็ความแข็งแกร่งของอันโตนิโอเนี่ยเล่นงานแล้วดูจะไม่ค่อยเนียบกันหลายๆครั้งเลยนะครับคนโอเคสุดเนี่ยดูจะเป็นปอโร่นะครับที่เติมเกมรุกได้สนุกนะครับแล้วก็ดูจะเนียบกว่าคนอื่นๆนะครับอย่างอูโดกี้เนี่ยบางครั้งเล่นแล้วก็ตามไม่สุดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยจะทำให้ฝั่งเนี้ยโดนเจาะมาบ้างส่วนฟันเดอร์เฟนเนี่ยกลับมาวันนี้ก็ยังดูจะถือว่ามีบางจังหวะที่ยังดูจะต้องปรับเรียกจังหวะกลับคืนมาหน่อยนะครับยังไม่ work เท่าไหร่ส่วนโรเมโรด้วยก็เช่นกันนะครับอาจจะดีกว่าฟันเดอร์เฟนหน่อยแต่ก็ ถือว่าวันนี้ยังดูจะไม่ค่อยนิ่งในตำแหน่งข้างหลังของสเปอร์ทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากเดินอย่างที่บอกไปความแข็งแกร่งแล้วก็ความเร็วของ เวสต์แฮมที่ถือว่าความสามารถเฉพาะตัวแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับคูดุสอะไรอย่างนี้ส่วนตรงกลางนะครับเบนทันคูวันนี้ถือว่าไม่ใช่วันที่ดีของเขาสักเท่าไหร่นะครับในตำแหน่งตรงกลางทั้งหมดเนี่ยเขาน่าจะแย่สุดเลยเพราะว่าจ่ายเสียเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้งที่ได้รับโอกาสจากปามาตาซานะครับที่อันเก้ให้โอกาสแล้วแต่ก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มที่ค่อนข้างดีในวันนี้เท่าไหร่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปในครึ่งหลังส่วนบิซูมาเนี่ยก็ กลางๆไปในวันนี้นะครับก็ตามหน้าที่เขานะครับจ่ายบอลเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามสไตล์เขาไม่ใช่ตัวที่จะทำเกมรุกอะไรเก่งอยู่แล้วผมมองว่าไม่ได้แย่อะไรแต่วันนี้แต่ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับส่วนเจมส์แมดดิสันเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่หายเจ็บกลับมาเนี่ยก็ยังดูจะไม่ได้ในสภาพเดิมเลยนะครับจังหวะแทงอะไรแบบต้นฤดูกาลเราไม่ค่อยเห็นเลยนะครับในเกมวันนี้เนี่ยแล้วก็ 2-3 เกมที่ผ่านมาจนเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงครึ่งหลังอีกหนึ่งคนเช่นกันนะครับส่วนทางซ้ายติโมแวนเนอร์ก็ช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนจะดีนะครับแล้วก็เปิดเกมมาเหมือนจะเรียกความมั่นใจให้เจ้าตัวได้ด้วยเพราะว่าเป็นคนทำแอสซิสต์นะครับแต่พอผ่านไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเขามาแค่ลูกนั้นแล้วหายไปเลยนะครับก็กลายเป็นว่ากว่าจะโดนเปลี่ยนตัวออกนะผมว่าก็ช้าไปด้วยนะครับเกือบท้ายเกมเลยช่วงนาที 80 แล้วนะครับแต่ก็ เข้าใจได้ตรงริชาร์ลิสันเนี่ยอาจจะไม่ฟิตอะไรเงี้ยนะครับบอกคนอื่นก็แย่กว่าด้วยเลยทำให้เขาอยู่ในสนามไปค่อนข้างจะเยอะในวันนี้นะครับส่วนเบรนานจอห์นสันก็ถือว่าเป็นคนที่โอเคนะครับผมว่าโอเคสุดในเกมรุกวันนี้เลยมี1ประตูแล้วก็ส่วนร่วมในเกมจังหวะต่างๆเนี่ยดูจะมากกว่าเพื่อนด้วยแต่ก็อย่างว่าพอคนอื่นฟอร์มมันตกไปหมดเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยดูจะแบกคนเดียวก็ไม่ไหวเล่นร่วมอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นตามสภาพวันนี้ไปแต่ส่วนตัวถือว่าจอห์นสันโอเคกว่าคนอื่นเลยนะครับส่วนซอนเฮงมินวันนี้ก็เป็นวันที่เขาค่อนข้างที่จะเงียบมากเลยนะครับถือว่าเป็นวันที่ถ้าเป็นมาตรฐานของซอนปกติผมว่าค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานเลยก็ ถ้าว่าถึงเกมรุกเนี่ยดูจอห์นสันโอเคคนเดียวเลยก็ว่าได้นะครับส่วน ในตัวสำรองที่ลงมานะครับปั๊บซาก็ลงมาเวลาก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับประมาณ20นาทีเท่านั้นลงมาก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรเท่าไหร่ส่วนเดียนครูเซฟกี้นะครับก็ลงมาแล้วเกมก็ดูจะตันเช่นกันนะครับวันนี้เจอหลักเวสต์แฮมที่ต้องบอกว่าเขาก็ทำได้ดีด้วยนะครับหลังจากผ่านช่วงต้นเกมที่เสียประตูไปแล้วฮอยเบียริชาริสันโลเซลโซพวกนี้ลงมาก็ ถือว่าเวลาค่อนข้างน้อยแล้วก็ฮอยเบียอาจจะมีส่วนในการวิ่งไปทั่วสนามเยอะหน่อยแต่ก็มันก็ทำอะไรเพิ่มเติมในเกมวันนี้ไม่ได้ก็จะเป็นปัญหานี้ไปนะครับส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมกันบ้างใน11ตัวจริงนะครับ ถือว่าวันนี้เนี่ยก็ตามสูตรพวกเขาเลยพวกที่เล่นดีๆเนี่ยก็จะเป็นพวกความสามารถเฉพาะตัวสูงอย่างคูดุสนะครับก็พอได้วันนี้นะครับโบเว่นนะผมว่าน่าจะเด่นพอๆกับอันโตนิโอในวันนี้นะครับคูดุสอาจจะดู drop ไปหน่อยในวันนี้นะครับ ส่วนปาเกต้าถือว่าวันนี้เนี่ยถอยต่ำลงมาค่อนข้างมากนะครับทำเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเลยมาช่วยเกมรับเนี่ยยิ่งเวลาน้อยลงไปเนี่ยเหมือนกับแทบไม่ได้ทำเกมรุกแล้วนะครับมารับรัวๆเลยผมว่าค่อนข้างที่จะเด่นใน part เกมรับซะเยอะนะครับปาเกต้าในวันนี้ส่วนในแผงหลังเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพอพ้นช่วงที่เสียประตูมาก็ภาพรวมค่อนข้างโอเคทั้งหมดเลยนะครับซูม่ามาร์โลปานอสเนี่ยถือว่า compact ในแดนกลางได้ค่อนข้างดีนะครับการได้1แต้มวันนี้ไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนในแง่การเปลี่ยนตัววันนี้เนี่ยถือว่าทางมอยเนี่ยเลือกที่จะไม่เปลี่ยนตัวเลยนะครับถือว่า วันนี้เนี่ยฟิลิปอะไรเงี้ยไม่ได้ลงมาแล้วนะครับก็ถือว่าคงจะเข็ดแล้วนะครับสำหรับเดวิดมอยเพราะลงมาแต่ละเกมเนี่ยแบบฟิลิปอย่างเงี้ยเปลี่ยนลงมาก็ ปังทุกเกมนะครับอย่างที่รู้กันว่าลงมาแจกอะไรเงี้ยนะครับส่วน คนอื่นเนี่ยแบบอิงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่แก้เกมในวันนี้นะครับเหมือนกับว่าพอใจกับการมี1แต้มยังไงอย่างนั้นนะครับเพราะช่วงท้ายๆเนี่ยนาที90มอยก็ เหมือนกับบอกลูกทีมว่าไม่ต้องเร่งอยู่เลยนะครับก็คงจะพอใจนะครับ1แต้มในวันนี้ก็ประมาณนี้ไปนะครับส่วนสถานการณ์ตารางคะแนนนะครับก็จะบอกว่า top 4เนี่ยผลัดกันสะดุดเลยก็ว่าได้นะครับในวันนี้ก็สเปอร์สะดุดไปนะครับส่วน ในอีก2วันที่เหลือนะครับวิลล่าเจอแมนซิตี้ก็ไม่ใช่ งานง่ายอยู่แล้วส่วนแมนยูเจอเชลซีก็ผีเข้าผีออกกันนะครับเชลซีในช่วงหลังก็ไม่รู้ว่าแมนยูจะเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีใครนัดสะดุดเป็นเพื่อนสเปอร์อีกไหมนะครับเพราะ top 4 ปีนี้เนี่ย เกี่ยงกันสะดุดตามสูตรเหมือนจะว่าไปเหมือนปีที่ผ่านมาด้วยก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าแต่ตำแหน่งทีมตรงนี้น่าจะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับก็ออกหน้านี้ในเกือบทุกๆปีเลยก็ว่าได้ส่วนเวสต์แฮมนะครับอยู่ที่7ของตารางคะแนนน่าจะอยู่ที่เดิมนะครับที่45คะแนนเตะ มากกว่าแมนยูไปที่2นัดเข้าไปแล้วนะครับก็คิดว่าคงจะไปพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ยูโรป้าอะไรเงี้ยคงรู้ประมาณนี้แหละนะครับก็ไปเก็บเกมที่ง่ายๆในเกมหน้าๆต่อไปนะครับก็การคุยหลังเกมคู่นี้เป็นประมาณนี้ไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกาบาบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ